When you begin, it's
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำขั้นตอนการเปิดบัญชีเพื่อรับค่าคอมคืนจาก XM นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ คลิกลิงก์จากใต้คลิปนี้นะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้าจอนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ทำการกรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ติ๊กถูก แล้วก็คลิกเปิดบัญชีพันธมิตร จากนั้นนะคะ ระบบก็จะทำการส่งเมลไปที่เมลที่เพื่อนๆให้ไว้นะ เพื่อนๆก็ทำการยืนยันอีเมลนะคะ เพื่อทำการเปิดบัญชีนะคะ เพื่อรับค่าคอมมิชชั่นคืนนะคะ เมื่อได้เลข IB XM แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆทำการจดเอาไว้นะคะ จะขึ้นต้นด้วย A จากนั้นก็ทำการ Log In เอ็ม ที โฟร์ ของเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สอง ก็ทำการ Log In IB XM ที่จดไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ สาม มองลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะไปคลิกที่หน้าหลักอะค่ะ ก็จะเห็นลิงก์บัญชีจริงนะคะ ทำการคลิกตรงนี้เพื่อทำการคัดลอก จากนั้นก็กดนะคะ กดแท็บขึ้นมาใหม่อีกอันนะคะ แล้วก็นำลิงก์สักครู่นี้ค่ะ ที่ได้คัดลอกมาแล้วค่ะ มาวางตรงนี้นะคะ เมื่อวางเสร็จก็จะปรากฏมาที่หน้านี้นะคะ เพื่อนๆ คลิกเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ตอนนี้เราแนะนำนะคะ ให้เปิดบัญชีตามนี้ค่ะ เอ็ม ที โฟร์ Micro นะคะแล้วก็เลือก Leverage ตามนี้เลยค่ะ จากนั้นก็ทำการกดเปิดเพิ่มบัญชี เมื่อเปิดบัญชีเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆไปเช็คอีเมลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าบัญชี เอ็ม ที โฟร์ ค่ะของเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มาเลขอะไรนะคะ ตรงกับใน IB ของเพื่อนหรือเปล่านะคะ ถ้าตรงนะคะ แปลว่าเพื่อนๆทำสำเร็จค่ะ ถ้าไม่ตรงก็ทำใหม่นะคะ ก็ฝึกค่ะ เดี๋ยวก็จะเก่งเองค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ จะได้ไอเดียใหม่นะคะ ในการหารายได้ทางที่สองของ Forex นะคะ สวัสดีค่ะ